สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ PS อ่างศิลานะคะ เจอกับเอิมนะ วันนี้เอิมจะมาแนะนำรถเป็น Ford Ranger นะคะ เป็นตัว XLT นะคะ เครื่อง 2.2 เป็นตัว 4 ประตู แล้วตัวนี้นะคะยังเป็นเกียร์ 6 สปีดด้วยค่ะ ส่วนงานภายในของรถคันนี้นะคะ กว้างมากเลยค่ะลูกค้า แถมตัวนี้ยังเป็นเกียร์ออโต้อีก ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยค่ะ ขับได้หมด แล้วราคาของตัวรถคันนี้นะคะ ถูกมากเลย ราคาอยู่แค่ 425,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเองค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะ ติดต่อที่เอิมได้เลยนะคะ 080-053-9344 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะที่นี่ค่ะ PS อ่างศิลา